ในช่วงบ่ายของวันที่ 28 ธันวาคม 2567 ค่ะ ทัศนานุตตริยะ สวนานุตตริยะ ลาภานุตตริยะ สิกขานุตตริยะ ปาริจานุตตริยะ และอนุสตานุตตริยะ บังเกิดขึ้นในถิ่นอันประเสริฐนี้นะคะ ความประเสริฐในการเห็น เห็นอะไร เห็นในที่นี้ เห็นด้วยปัญญาของพระศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้นนะคะ ปัญญาที่เกิดขึ้นต้องอาศัยปรโตโฆสะ คือการฟังพระสัทธรรม เพื่อน้อมโยนิโสมนสิการค่ะ ถิ่นอันประเสริฐนี้ ทางเข้าปุ๊บก็จะผ่านอุโบสถมาเป็นอันดับแรก หลังจากนั้นนะคะก็จะเดินไปนะคะ เพื่อเข้าเฝ้าในจุดอื่นๆต่อไปนั้นเองค่ะ การเข้าเฝ้าของเรานั้นไม่เคยเบื่อหน่าย เพราะสิกขาสามที่เรายังไม่บริบูรณ์นั้นเอง จึงไม่รู้สึกเบื่อ แต่กลับมีศรัทธา ปัญญามากขึ้น เพิ่มพูนไพบูลย์ขึ้น ได้เห็นความเป็นสิ่งที่น่าสังเวคะเหลือเกินนะคะ ในที่ต่างๆ ทิ้งไว้แต่สิ่งปรักหักพังค่ะ หรือมีการต่อเติมซ่อมแซมให้ยิ่งขึ้นก็จริง แต่นั้นก็คือสิ่งใหม่ และจะเปลี่ยนเป็นความเก่า เพราะอะไร เพราะธรรมะทั้งหลายเกิดจากเหตุปัจจัยย่อมมีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา ตัวปัจจัยเองยังไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา แล้วสิ่งที่เกิดด้วยเหตุปัจจัยเหล่านั้นจะเที่ยงสุขงามอัตตาแต่ที่ไหนเล่าใช่ไหมคะ ที่เราเห็นมีการนั่งอยู่นั้นคือพระคันธกุฎี ด้านซ้ายมือในขณะนี้เมื่อตอนเช้าก็ได้ทำไปแล้วนะคะ ในการบูชา ก็คือสถานที่แสดงธรรมค่ะนะคะ นี้นะคะ ได้บูชาไปแล้วนะคะ ส่วนด้านขวามือนี้นะคะ เราจะเห็นสิ่งที่เป็นสถูปเล็กๆอยู่ข้างหน้า นั้นบ่งบอกถึงว่ามีเทวดามาเข้าเฝ้านะคะ ในตอนยามมัชฌิมยามค่ะ เพราะปฐมยามนั้น พระองค์จะแสดงธรรมกับภิกษุค่ะ มัชฌิมยามก็จะแสดงธรรมกับเทวดาพรหมที่มาทูลถามแม้เพียงหนึ่งคำถามค่ะ ส่วนในตอนปัจฉิมยามนั้น พระองค์นั้นก็จะทำมนสิการในช่วงแรกก็เสด็จจงกรมค่ะ หลังจากนั้นก็ไสยาสน์นะคะ เมื่อไสยาสน์แล้วก็ลุกขึ้นมานะคะ ในช่วงเวลา 80 นาทีนะคะ แต่ในปัจฉิมยามนั้นครั้งละ 80 นาที ทรง จงกรมทรงไสยาสน์และเสด็จลุกขึ้นค่ะ ลุกขึ้นทำอะไรก็ลุกขึ้นอาวัชนะ นะคะ หลังจากที่ อุปถากได้ดูแลเรื่องน้ำสงน้ำใช้แล้วนะคะ ก็ในสถานที่นี้ก็มีที่ของพระอานนท์ทรงอุปถากค่ะ ค่ะ พระอุปถากคือท่านพระอานนท์นั้นก็ได้อยู่บริเวณนี้นะคะ และจะเดินประทักษิณวนรอบพระคันธกุฎีเพื่อรอว่าเมื่อไหร่พระองค์จะกระแอมกระไอบ้างเล็กน้อย ก็จะเข้าไปเฝ้าทันทีค่ะ ส่วนในสถานที่ซ้ายมือนี้นะคะ เห็นเป็นฐานยกขึ้นมาคือสถานที่จงกรมในช่วง ปัจฉิมยามตอนต้นนะคะ หลังจากทรงเหนื่อยมาจากพระวรกายต่างๆแล้ว 80 นาทีนะคะ ตั้งแต่ ข้าแต่ท่านพระอานนท์พวกดิฉันมาจากประเทศไทย ขอเข้าเฝ้าพระศาสดาเจ้าค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มีผู้มีบุญนะคะ มาเข้าเฝ้าพระศาสดาจำนวนมากค่ะ นี่ค่ะ สั่งสมอัธยาศัยมาเลิศนะคะ ถึงได้มีโอกาสได้เห็นพระศาสดาผู้เลิศในถิ่นอันประเสริฐนี้ ได้เห็นก็ยังดีเป็นอัธยาศัยที่จะรุ่งเรืองในลำดับต่อไปนั้นเองค่ะ เห็นไหมคะ ส่วนใหญ่ก็คือเพศบุรุษค่ะนะคะ แต่เพศนั้น มันไม่สำคัญ มากเท่าไหร่นะคะ ปัญญาค่ะ ในการแทงตลอดในอริยสัจนั้น อาศัย การสั่งสมทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบัน ขอนอบน้อม